สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเล่น New Key Season 14 นะคะ เป็น EP ที่ 2 นะคะ คือวันนี้เราก็ทำ EP แรกไปแล้วนะ เป็นคลิปยาวคลิปแรกด้วย โอเค เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าอันนี้ไม่นับเป็นตาแรกนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้เล่นตั้งแต่เริ่มเกมนะคะ เราต้องเล่นตั้งแต่เริ่มเกมนะทุกคนถึงจะเรียกว่าหนึ่งตา ก็ตาคลิปนี้นะคะ ก็จะเล่นสองตาเช่นเคย ว่าย no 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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนจะตายอยู่แล้ว ลากมาเพื่อน โอเค นี่ตัวนี้ก็คือทุกครั้งหรือทุก EP ที่เล่น ก็คือจะเล่น 2 EP ทุก EP เลยเอ้ยสองตาทุก EP เลย เดี๋ยวเราก็จะมีทำคลิปเกี่ยวกับตัวเองบ้างนะ แต่ว่าเราอาจจะใช้เครื่องเล็กถ่าย รีบไปทางออกเดี๋ยวนี้เลย วันนี้เราทำไป3คลิปแล้วทุกคน นี่อันนี้ก็คือคนที่เราขังไว้นะคะ มิกกี้เมาส์ อุ้ย เธอมีสัตว์ประหลาดวางของขวัญ เราไม่ค่อยชอบตัวแจ็คโอแลนเทิร์น เพราะว่ามันมีขวานแล้วมันขว้างขวานได้มันไม่แฟร์ โอเค ถ้านั้นทุกคนได้ยินเสียงแบบเสียงเด็กร้องบ้างเสียงอะไรบ้างเราบอกในคลิปนี้เลยนะว่า คือเรามีน้องด้วยแล้วน้องติดเรามาก โอเคเพื่อน ตอนนี้ทุกคนเราตังเยอะมาก หาของซื้อก่อน อันนี้ดีไหมเอ้ยนี่น่ารักดี ซื้อเลย ตอนนี้ของเต็มตัวแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะ ตานี้นะคะทุกคนเราจะไม่ใช้เครื่องมือคือเราจะเล่นแบบคนปกติ เหมือนคนปกติเปี๊ยบเลยนะคะ โอเค เราเปิดกล้องได้นะทุกคนแต่ไม่อยากเปิด ยังไม่รู้เลยมันเปิดกล้องไง ด่านปราสาทนะคะทุกคน คือเราทำหน้าปกคลิปไม่เป็นก็เลยไม่ได้ทำ โอเคเข้าคนแรก ครั้งนี้เหมือนจะเป็น เจ้าปีศาจหัวอ๋ออันนี้คือ เราเล่นไปแล้วอันเนี้ย คือเรามี lockpick อยู่ใช่ไหมทุกคนคือเราจะไม่ใช้ lockpick เลยเพราะว่า คนอื่นเขาไม่ใช้เราก็เลยไม่ใช้ โอเคได้แล้วหนึ่งอันคืออันนี้คือเราไปซื้อกุญแจมานะทุกคน บางอันมันก็ให้ฟรีอะแต่ต้องซื้ออะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเล่น Murder Mystery 2 นะทุกคน โอเคนี่กุญแจ ไม่ได้หรอก อะไร ตรงนี้ก็คือ safe zone คือถ้าแบบ ได้ยินเสียงเด็กนะทุกคนแบบ ไม่ต้องตกใจอะไรเลยคือน้องเรานะทุกคน สาเหตุที่มีเสียงเด็กก็คือ เรามีน้องนั่นเอง คือถ้าเราช่วยเราก็จะได้ตังค์ประมาณ50 บาทไม่ใช่ประมาณสิ50 บาท เฮ้ยปะโถเอ้ย เนี่ยแล้วมันก็แบบจะเป็นลูกศรแบบนี้ทุกคน เพื่อให้เรารู้ว่า ตรงเนี้ยมี monster นะแบบ monster กำลังจะมาหาเรานะ เราชอบแบบนี้มาก อุ้ย คือถ้าแบบ อุ้ย คือมันก็จะมีบอกนะว่าแบบ ตัวนี้ชื่ออะไรแบบอย่างเงี้ย แปลกแล้วครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อุ้ยตังยังไม่ครบ 20,000 สักที โอ้ย ถ้าเราทำอะไรเป็นก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำนะ โอ้โห วิธีการหาช่วยเพื่อนก็คือแบบ เอาอย่างนี้เลยเหรอ ถ้าเรามีตังค์นะ เราซื้ออันเนี้ย คือท่าคานนะทุกคน เดี๋ยวอีกหนึ่งตาคือคลิปจบแล้ว และพรุ่งนี้ก็จะไปเล่น Murder Mystery 2 ของปลอม เพราะของจริงไม่เล่นไม่เก่งเลย แล้วก็เล่นแมปคีย์ด้วยนะทุกคน นี่คือเราเล่นคนเดียวก็คือเราไม่ต้องบอกอะไรเลยว่าเราทำคลิปอะไรบ้าง เพราะว่าเราทำคนเดียวนะ จำไว้ได้ถ้าได้ยินเสียงเพื่อนเราก็คือเสียงน้องเรา เพราะว่าเราทำคนเดียวนะ โอเค อีกหนึ่งตา ทำไมมีคนอยู่ในนี้ อุ้ย พ่อหนุ่ม เอาอะไรดี อันนี้แล้วกัน บางทีเราอาจจะเล่นด่านซ้ำนะ เราก็จะพยายามตัดออกก็แล้วกัน โอเค ไป ด่านนี้ ถ้าเปิดประตูผิดก็อาจจะมีโอกาสที่ monster จะเกิดมาเพิ่มด้วย โอเค เริ่มได้ ได้ละหนึ่งอัน คือเราชอบทะเลาะกับเกมอะทุกคน แบบ อุ้ย ถ้าเปิดอันแรกนี่เจอทางออกเลยคือแบบเซอร์ไพรส์เวอร์ ถ้าคุณสมบัติเราถึงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สด มาแล้วโว้ย มาแล้ว นั่งอะไรตรงนี้ โอ้ย เดินโคตรยากเลย ทุกคนแต่วันเสาร์เราอาจจะไม่มาทำคลิป เราทำคลิปทุกวันแต่ถ้าเดือนหน้าเราจะมาทำวันอาทิตย์วันเดียว หรือ ตัวโตอย่างนี้ดิ โอ้ยหยิบกุญแจยากเวอร์ มีไว้ทำไม ด่านนี้ก็คือเหมือนแบบ ทุกคนแต่เราจะ มาทำคลิปด้วยนะทุกคนเกี่ยวกับ ตัวเองนะ ไม่ทำหรอกเกมอย่างเดียว ทำปุ๊บโดนพ่อแม่ดุปั๊บว่าเล่นแต่เกมทั้งวัน นี้เราปิดเสียงเกมมาก็เลยจะไม่มีเสียงเกม โอ้ยเข้าไปทำไม โอเคค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน